มาเจอกับน้องนาโน ชาแนล วันนี้น้องนาโน ชาแนลจะพาไปเที่ยวที่นาของตากับยายนะคะ ก็อยู่ตีนเขาค่ะ ก็เกือบถึงแล้วด้วย ของตากับยายหนูมีสระน้ำด้วยค่ะ
อุ่น
ยายหนูอยู่กับตีนเขานะคะ ใหญ่ไหมคะทุกคน นี่ก็
ยังได้วิวยัง
ได้แล้วหนึ่งช็อต
นี่เลย
ได้แล้วหนึ่งรูป
เออวิ่งเนาะตามตูดพ่อไปเลย กำลังเดินทาง เอากล้องหลังเลย
มันจะเดินไปกันนะคะ เวลาเดินมันจะยากมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเขา มันเลยเดินเส้นทางยาก บางคนก็อาจจะงงว่าทำไม นาของ
จับกล้องให้นิ่ง
ยายหนูถึงอยู่กับตีนเขานะคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไมถึงอยู่กับตีนเขา แต่การเดินทางมันจะยากลำบากมากเลยค่ะ
พอกูมาก็บ่เก็บกระป๋องไปกินจนมันเน่า
ทุก คน ตอนนี้เรา กำลังจะ
จนว่าหมากมันมาแล้ว
ไปหายายนะคะ ยายกำลังจะเก็บบักกอกนะคะนี่ก็คือยายของหนูเอง ยายหันหน้ามาหน่อย
ได้สองลูก
นี่คือยายของหนูนะกำลังจะเก็บบักกอกได้สองลูกนะคะทุกคน บักกอกนะคะได้สองลูก เดินไปกันนะคะ มันก็เกือบจะถึงแล้วนะคะทุกคน มันก็ต้องรออีกสัก2 ถึง 3 นาทีนะคะ นี่ก็คือ เลือดต้นไม้เนี่ยทุกคน เลือดมันจะเป็นแบบนี้นะเลือดต้นไม้ ไม่อยากจะเชื่อว่าต้นไม้ก็มีเลือดกันนะคะทุกคน นี่ค่ะ
หางไงขึ้นได้หลายสิ
ถ้าเราขึ้นไปรับรองเราขึ้นไปไม่ได้แน่ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปที่เราจะขึ้นไปได้
จาก ฟัง ทางลังต้นได้แม่ นั่นต้นดูห่างมันน่ะ
นี่ค่ะ
นั่นละ ต้นน้อยนะ
ทุกคน นี่ แล้วก็เดินทางใกล้จะถึงกระท่อมน้อยแล้ว
พอมึงวานไปโหลดได้เห็นว่าได้ไถ
เห็นไหมคะกระท่อม
เอาบ่ได้ตอนนั้น
เราถึงแล้วค่ะ แต่แค่เราต้องเดินไปอีก 2-3 ชั่วโมง
ให้ที่สาม
หรือนาทีนะคะ นี่แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ
นี่จะถุงของเหนียว นี่บ้านนี้
จนกว่าจะถึง ปีนเขามันลำบากมาก กระท่อมของหนูเอง
ฉันเอาถังมาใส่หลานแม่พาเก็บ
สวยไหมคะ
โอเคมาพี่นาโน มาทางนี้ลูกจังบ่แดด
แล้วเราก็จะ เดินทางกันไปตรงด้านหลังนะคะ
เอามันจองลูกใหญ่เลยต้น
ไปถ่ายหลังกระท่อมกัน เพราะว่าหลังกระท่อมมัน
ก็ได้ปลูกนี่มัน
จะมีโต๊ะนั่ง
เรียกเอามันนี้
มีสา และมียาย ก็ทางขึ้นนะคะก็ เรากำลังจะไปหามันกันนะคะทุกคน เดินหาตากันก่อนนะคะ เพราะว่าตาจะไปขุดมันกันค่ะ แล้วระหว่างเดินไปมันก็จะมีดอกอีกด้วยนะคะทุกคน นี่ จะเป็นดอกไม้ อันนี้ก็คือต้นไม้นะคะ ทุกคนอาจจะงง หรือไม่งง เราก็เห็นตาแล้ว เพราะว่ามันเป็นเขา เพราะว่ามันเป็นเขาใหญ่ไงคะ มันจะเป็นแบบเขาแล้วก็จะมีหินเยอะมันเลยทำให้การ เดินทาง มันจะทำให้การ แล้วก็จะเห็นถึงแล้วนะคะ ตาซ่อนเราไม่เนียนหรอกนะคะทุกคน ทุกคน เราเจอตาแล้ว ตากำลังจะมาขุดมันที่ตรงนี้นะคะ นี่ เราจะทำการ กระโดดลงไปนะคะ
กินได้อย่างเงี้ย มันอันนี้มันกินได้
นี่ก็คือ มั
มันพวกนี้กินได้
นกินได้
มันคนกิน
ตามาขุดมันตรงนี้กี่วันแล้ว
คนมาลัก เอา
ของตา
เอาปลูกไว้ถึงกิน คนมาลักเอา อันนี้เอาลำไว้
เอาไม้ไว้ปลูกได้อีกนะ มันได้เยอะเอาไปเผา
ต่อไป
แล้วมันก็จะกลายเป็นมันเผา เนี่ยตากำลังจะถมนะทุกคน ไปหามันต่อนะคะทุกคน ทุกคน มันเพียบเลย โอ้ดูสิ เราจะไปดู อันนี้เรามันก็จะมีต้นมันเพียบ อยู่นะทุกคน นี่ก็คือมัน เห็นไหมมันใหญ่มาก ดูสิ ตอนนี้กำลังจะออกลูกอีกลูกหนึ่งนะใช่ไหมตา มันกำลังจะออกลูกอีกลูกหนึ่ง นี่มันก็เป็นต้นไม้ ตา แล้วก็ หาดูข้าวกันก่อนนะคะทุกคนเฮ้ยเจอข้าว ทุกคนเจอข้าว ดูสิ ข้าวคนมาเกี่ยวแล้วยังไม่ได้เอาไปนะ นี่ ข้าวคนที่มาเกี่ยวนะ คะ เพราะตากำลังจะไปหามัน แล้วเราก็เห็นข้าว ดูสิทุกคน คนเกี่ยวเขายังเกี่ยวแล้วเขาไม่เห็นข้าวแน่เลยเพราะว่า เขาอยู่บนรถนะหรือไม่ รถเกี่ยวมันไม่ถึงข้าว นะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเรากำลังจะ เดินทางไปสู่ สวรรค์
ยายหันบ่บอกยายหันบ่เสียมาให้นะ
ดู มันออกมานะคะทุกคน
มัน5 นาที
นี่มันลูกใหญ่มาก ตาปลูกดีนะคะทุกคนมันเลยลูกใหญ่เดินกลับไป เอาเสียมมาให้ตานะทุกคน ต่อเลยนะคะทุกคน นี่ก็คือต้นกล้วยบางต้นน้อย แล้วก็สามารถสับต้นกล้วยเวลา ลงได้เลยนะคะทุกคน บนเขาถ้าใครอยากคิดมาเป็นบนเขาบอกเลยนะคะว่า บางคนก็เป็นเด็กน้อยแล้วอยากจะเดินขึ้นมาบนเขาเองเดี๋ยวบางครั้งก็ อาจจะสะดุดลงก็ได้นะ ที่แล้วก็เกือบถึงกระท่อมแล้วนะคะทุกคน กระท่อมอีกเนาะ เดินต่อเลย นะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ถึงแล้ว แม่หนูมาแต่เมื่อไหร่เนี่ย นั่นก็คือพ่อของหนูนะคะทุกคนเสื้อสีส้มค่ะแล้วพ่อของหนูกับยายหนูกำลังจะเด็ด กระเจี๊ยบนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนูจะพาไปดูภูเขานะตามหนูมาเลย ทุกคนนี่คือภูเขานะมีหินเยอะแยะเลยนะ แดงนะคะทุกคนเอาไปตากแห้งแล้วเอามาทำเป็นน้ำหวานได้นะคะน่าจะหวานน่าดูนี่ก็คือกระเจี๊ยบเหมือนกันนะคะ เป็นกระเจี๊ยบเหมือนกัน เอาเม็ดออก
เก็บใส่เนี่ยมากระเทียมเอาเข้ามา
นะคะเพื่อทราบว่ามันจะสวยแค่ไหนตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันนะคะทุกคนนี่กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะคะ